ครับผู้ชมทางบ้านครับเรากลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการนะครับช่วงตะกี้เราคุยไปในเรื่องราวของการแก้ไขปัญหาริ้วรอยต่างๆที่เกิดบนใบหน้าคือเรื่องโบท็อกซ์นะครับช่วงนี้นะครับเราจะคุยในเรื่องราวของสารเพิ่มปริมาณคือ Filler นะครับ Filler เนี่ยไปตอบโจทย์ในเรื่องอะไรครับพี่หมอครับ
นะครับนะเมื่อกี้ริ้วรอยครั้งอันแรกเกิดจากชั้นกล้ามเนื้อแล้วใช่ไหมถ้าจำได้ถัดจากชั้นกล้ามเนื้อขึ้นมาเป็นชั้นอะไรนะ
ครับ ก็เป็นชั้น ผิวหนัง
ไขก็คือผิวหนังนะมีชั้น3ชั้นก็คือชั้นไขมันใช่ไหม
ไข ไขมัน
มันจากกล้ามเนื้อคือชั้นไขมันดังนั้นถ้าเกิดว่าชั้นของไขมันตรงนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็จะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นคือ1ลดลงหรือ2เพิ่มขึ้นนะถ้ามันลดลงมันเกิดอะไรขึ้นก็เกิดเป็นร่องทรุดลงมา
เป็นร่องลึก
นะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าชั้นไขมันตรงนั้นมันสูญสลายไปหรือทรุดตัวลงก็จะทำให้เกิดผิวข้างบนก็จะทรุดตัวตามลงมาอยู่เฉยๆแล้วคุณเห็นร่องรอยเป็นบุ๋มรอยบ่ำอะไรตรงนั้นเนี่ยนะครับนะก็คือชั้นไขมันมันทรุดตัวลงนะร่องพวกนี้มันจะเกิดตรงไหนบ้าง
ร่องใต้ตาร่องแก้ม
ร่องใต้ตาร่องแก้ม
สะพายแล่ง
ร่องมุมปากร่องสะพายแล่งจะเป็นริ้วๆอย่างนี้นะ
โอ้ ตะเบงมาน
ซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยคุณเอากระจกส่องไม่ต้องยิ้มไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นมองปุ๊บเห็นปั๊บเลยเป็นร่องบุ๋มบุ๋มบุ๋มนะตามใบหน้าต่างๆอันนี้เกิดจากชั้นไขมันเราเรียกริ้วรอยพวกนี้ว่า static line คืออยู่เฉยๆก็มีร่องรอยแล้ว
Static line
static line เมื่อกี้ dynamic line นะ
อืม อืม
บางคนเนี่ยมีทั้งสองอย่างเลย
อู้แย่
มองกระจกปุ๊บก็มีร่องตรงนี้ร่องตรงนี้พอยิ้มปุ๊บร่องตีนกาหัวคิ้วขมับมาหมดเลย
นั่นแหละบูรณปฏิสังขรณ์หน้าเดี๋ยวนี้
เพราะฉะนั้นบางคนให้พวกกลุ่มนี้มานะพอมาอย่างนี้ปุ๊บฉีดโบท็อกซ์อ้าวทำไมโบท็อกซ์ไม่ตึงทั้งหน้าล่ะทำไมตรงนี้ยังย่นอยู่
อืม
เข้าใจยังล่ะ
เข้าใจแล้ว
เพราะว่าโบท็อกซ์มันคลายกล้ามเนื้อโบท็อกซ์ไปชดเชยไขมันตรงนั้นไม่ได้ดังนั้นการที่จะให้มันเต็มขึ้นมาไหนลองตอบซิว่าถ้ามันเกิดจากไขมันทรุดตัวลงไปทำยังไงให้มันฟูขึ้นมาสิ่งหนึ่งก็คือว่าถ้าชั้นตรงนั้นมันทรุดตัวลงไปมนุษย์เราก็เรียนรู้ว่าอ๋อก็เติมมันเข้าไปสิแล้วจะเอาอะไรมาเติมนะสารที่เติมเต็มตรงนั้นทั้งหลายเราเลยเรียกว่า
ครับ อ่า อ่า
Filler ทั้งหมดฟิลเลอร์แปลว่าเติมเต็มเข้าไป
อ่า ครับ
ทีนี้จะเติมอะไรเข้าไปเนี่ยนะครับนะณวันนี้มันก็มีอยู่2แบบก็คือเติมสารแบบชนิดถาวรกับชนิดสูญสลาย
อืม เอาแบบสูญสลายดีกว่า
ทางการแพทย์จะยอมรับสูญสลายเหตุผลเพราะว่าชนิดถาวรเนี่ยเกิดปัญหาเยอะนะครับบางทีร่างกายเกิดสารมาหุ้มมานู่นมีการไหลมีการอะไรก็ว่ากันไปนะไม่อยู่คงที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางการแพทย์ก็จะยอมรับสารชนิดที่เป็นไม่ที่สูญสลายสารที่สูญสลาย
ครับ อืม ครับคือปลอดภัยอะไรง่ายๆอ่ะ
ใช่ซึ่งสารที่ยอดนิยมอันดับหนึ่งแล้วก็ผ่านมาตรฐานการรับรองความปลอดภัยก็คือสารที่เราชื่อว่า hyaluronic acid
ครับ
นะสารตัวนี้เนี่ยฟังชื่อดูเหมือนสารเคมีเหมือนยานะแต่จริงๆแล้วมันเป็นสารที่ผิวเรามีอยู่แล้วนะ hyaluronic acid เนี่ยร่างกายผลิตสารกลุ่มนี้ขึ้นมาเพื่อเก็บความชุ่มชื้นของผิว
อืม อืม อืม
ทำให้ผิวเนี่ยดูชุ่มชื้นนุ่มเนียนพอสารเหล่านี้หายไปผิวก็จะแห้งหยาบกร้าน
อื
บางทีในครีมเครื่องสำอางก็จะเอาสารเหล่านี้ใส่ผสมลงไป
ม
เพื่อให้ผิวเกิดความชุ่มชื้นนุ่มเนียนในกลุ่มพวกมอยเจอไรเซอร์
ครับ
นะทีนี้ในการเอามาเติมเนี่ยเราใช้แค่ความเข้มข้นปกติไม่ได้
อืม
เราต้องมนุษย์เราก็ผลิตให้มันแบบว่าเข้มข้นเหนียวหนืดเลย
หนาขึ้น
หนาขึ้น ความยืดหยุ่นของมันเนี่ยคล้ายๆกับเยลลี่เลย
อืม อืม
นะ น้อยกว่าเยลลี่นิดนึงเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นกาวเหนียวเหนียว
อืม
อย่างเงี้ยนะครับนะแล้วเราก็ฉีดเติมเข้าไป แต่ปัญหาของสารตัวนี้อันหนึ่งก็คือว่า ตัวมันเก็บความชุ่มชื้นที่ผิวใช่ไหมถ้าเป็นตัวมอยเจอไรเซอร์ธรรมดาก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก
ใช่
แต่พอมันเข้มข้นขึ้น การดูดน้ำเข้ามาในตัวมัน ก็จะยิ่งเข้มข้นมากขึ้น ดังนั้นพอเราเติมเข้าไปปุ๊บมันจะเกิดการบวมน้ำขึ้นมา ซึ่งตำแหน่งที่ผิวบางๆ ก็จะเห็นการบวมน้ำได้ง่ายในคนบางคน
อืม ครับ
อย่างเช่นร่องใต้ตาอย่างเงี้ยนะครับเวลาเติมเนี่ยมันจะมีปัญหาคือจะมีส่วนหนึ่งที่บวมน้ำเราเลยต้องเลือกชนิดที่แบบว่ามีความเข้มข้นน้อยเป็นพิเศษอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับนะแล้วก็มีการสูญสลายไม่เกิดการตกค้างในร่างกายหลายอย่างที่หลายคนเข้าใจนะครับนะ
อืม ซอฟต์ อืม ครับ อืม
สารตัวนี้หลายคนจะเข้าใจว่ามันคือคอลลาเจน
อืม
จริงๆแล้วไม่ใช่คนละตัว แต่บางทีเนี่ย เวลาพูด hyaluronic acid สมัยก่อนคนไม่เข้าใจไง
เรียกคอลลาเจนคอลลาเจน
ก็จะรู้สึกงงเรียกคอลลาเจน แต่จริงๆมันไม่ใช่คอลลาเจน
ง่าย อืม
นะครับนะซึ่งถ้าเกิดเราใช้สารในกลุ่มคอลลาเจนปัญหาก็คือว่า มันสูญสลายเร็วกว่า hyaluronic acid อันที่ 1 อันที่2นะครับมันมีอาการแพ้ได้
อืม
เพราะถ้าเกิดคอลลาเจนเนี่ยเป็นคอลลาเจนมนุษย์คอลลาเจนหมูก็ตาม มันเกิดการแพ้ในคนคนนั้นได้
อืม
ก็เลยไม่ค่อยยอดนิยม คือแพ้ง่าย
อืม
สลายง่ายนะ ในขณะที่ hyaluronic acid จริงๆ แล้วมันต้องสูญสลายง่ายนะแต่เขาทำเป็น
อืม
cross-link ทำเป็นนู่นนี่นั่นเพื่อให้ร่างกายเราขจัดออกได้ยากมากยิ่งขึ้นนะ
ครับ
ระยะเวลาในการสูญสลายส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปี
อืม
นะครับนะ สุดจุดที่มักจะเอามาเติมมากที่สุด
ร่องใต้ตานะ
นะเราไปดูจากรูปหน้าเราจะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงของชั้นไขมันทรุดตัวลงนะครับหน้าเหล่านี้เป็นต้นนะครับนะแล้วก็เราจะเห็นได้ว่า
อืม อืม
ร่องส่วนที่จะเติมก็คือร่องใต้ตา
ครับ
ร่องแก้มนะครับนะร่องมุมปากนะครับนะซึ่งตรงบริเวณร่องใต้ตาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่านะครับนะคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาไขมันตรงร่องใต้ตาทรุดตัวลงก็จะทำให้เนื้อเยื่อตรงบริเวณตาเนี่ยมันดูปูดออกมา
อืม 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 เออ
ซึ่งเจ้าตัวก็จะชอบคิดว่าเป็นถุงใต้ตาเวลาสังเกตร่องตรงนี้ให้เรามองด้านข้างนะมองด้านข้างแล้วเราดูซิว่าไอ้ถุงใต้ตาอันเนี้ยมันล้ำอยู่เหนือกว่าพื้นโหนกแก้ม
ครับ
หรือว่ามันระดับเดียวกัน
อืม
ถ้ามันระดับเดียวกันแล้วเราก็ถุงใต้ตานี้เป็นถุงใต้ตาปลอม ต้นเหตุอยู่ที่ไอ้ร่องตรงนี้มันทรุดไปเติมร่องนี้ซะ
เติมนิดนึงก็คือเนียนขึ้น
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราร่องไอ้ถุงใต้ตานี้มันดูเหนือมันเป็นภูเขาจริงๆเหนือกว่าไอ้ชั้นนี้แปลว่าอันนี้ถุงใต้ตาจริงไปตัดเลย
อันนี้ ต้องไปตัดเอาออก
ใช่นะครับนะซึ่งการเติมเนี่ยเติมปุ๊บก็ใช้งานได้ทันที
เนียนละ
นะครับนะซึ่งอันหนึ่งซึ่งหลายคนก็กังวลนะครับก็คือว่าการเติมพวกนี้เนี่ยจะอันตรายอะไรไหมหนึ่งสารที่ฉีดไม่อันตราย
อืม
ต่อมาวิธีการฉีด นะต้องยอมรับว่าถ้าประสบการณ์การฉีดไม่ดีเนี่ยนะครับนะก็จะมีปัญหาที่เกิดบ่อยอันดับหนึ่งเลยที่เลี่ยงไม่ได้คือรอยฟกช้ำดำเขียว
อืม
นะซึ่งถ้าเกิดไปโดนเส้นเลือดจริงๆหรือเส้นเลือดลึกๆแล้วมันมองไม่เห็นมันหลบไม่ได้มันต้องมีบ้างแต่พวกนี้หายเอง
แต่หาย อืม
แต่ถ้าเกิดฉีดเข้าไปในเส้นเลือดแล้วก็
อืม
นะครับนะมันก็จะมีการเชื่อมต่อกับสมองกับลูกตากับอะไรอย่างเงี้ย
วิ่งเข้ากระแสเลือดได้ไหม
เกิดปัญหาได้ถ้าประสบการณ์การฉีดไม่ดีพอ
อืม ก็ต้องอยู่ในแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ก็เกิดปัญหาแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็คือสิ่งหนึ่งนะ
อืม อืม
นอกจากร่องที่เห็นชัดๆร่องใต้ตาร่องแก้มร่องมุมปากแล้ว
ครับ
เราพบว่าการเติมพวกนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ย ต้องเติมให้ถูกตรงตามกายวิภาค
อืม
เพราะว่าเวลาเราอายุมากขึ้นไขมันที่ทรุดตัวลงไม่ได้ทรุดเฉพาะตรงส่วนกลางนะ
อืม
ตรงส่วนขอบหน้ากระด้งของหน้าเนี่ยก็ทรุดด้วยนะบางครั้งเนี่ยมันมีเยอะเกินไปทำให้หน้าดูกลมแต่บางครั้งมันไม่ได้มีพอดีมันทรุดน้อยกว่าพอดี
อืม อืม อืม
พอทรุดน้อยกว่าพอดีเรานึกถึงพอตรงนี้มันบุ๋ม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 ผิว ไขมันตรงนี้มันค้ำยันผิวอยู่ไง
ใช่
พอไม่มีตัวค้ำยันมันก็ร่วงลงมาตรงนี้พอร่วงลงมาตรงนี้เกิดอะไรขึ้นโหนกตกทำให้หน้าร่วง
ร่วง มันเหมือนหน้ายั่วยั่วยั่ว
ร่องตรงนี้ตามมาดังนั้นบางทีเรามานั่งเติมตรงนี้ตรงนี้เติมยังไงริ้วก็มาเพราะตัวค้ำยันมันไม่มี
อืม
ยิ่งเติมก็ยิ่งปูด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 
หน้าเลยดูใหญ่
ทำให้หน้าคนที่เติมออกมาหน้าเหมือนกันดังนั้นคนหลายคนเนี่ยพอจะ
โอ้
เติม Filler กลัวเพราะว่าไปเห็นหน้าคนที่ฉีดมาแล้วไม่สวย
กลัวหน้าใหญ่ไง เป็นบล็อกบล็อกเลยนะ
ซึ่งปัจจุบันมันมีการฉีดแล้วให้สวยได้ก็คือว่าคุณต้องฉีดให้พอดีพอดีกับของเดิมที่เคยเป็น
เออ เออ
แล้วก็เติมตรงกรอบใบหน้าที่มันทรุดลงด้วยซึ่งจะทำให้หน้ากลับมาดูเป็นธรรมชาติไม่ต้องมาเติมตรงนี้จนปูดเป็นรูปประกูดอย่างเดียว
อืม อืม
นี่ก็คือเทคนิคที่เราเรียกว่า volume face lift ก็คือว่าเติมตรงกรอบของใบหน้าแล้วก็ชับขึ้นแล้วก็ทำให้ริ้วตรงนี้มันตื้นขึ้นแล้วใช้ปริมาณการเติม Filler ตรงนี้ลดลง
ประเด็นคือเหมือนกับไปเติมในลักษณะที่คุณเคยเป็นไม่ใช่ไปเติมในลักษณะที่คุณไม่เคยเป็นเติมให้เหมือนสำหรับที่เราย้อนไปสัก5-6
ถูกต้อง
ปีที่แล้วอ่ะ
ใช่นะซึ่ง
อืม
พวกคนพวกนี้เนี่ยสิ่งที่สังเกตคือเรามองที่กระจก
ครับ
เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้มันบุบ
เออใช่มันหายไป
ขมับเนี่ยบุบ นะซึ่งบางคนไม่สังเกตนะจะมัวแต่มองตามองจมูกมองปากมองตรงนี้แต่ตรงนี้ไม่ได้มองว่าเส้นขอบหน้าเนี่ยมันไม่สวยแล้ว
อืม เขาเรียกตอบเลยนะ
มันตอบแล้วจริงๆแล้วตามหลักฮวงจุ้ยนะโงเ่เฮงตรงนี้ไม่ดีนะแล้วบางทีตรงนี้ก็ตอบด้วยนะพอตอบปุ๊บอะไรเกิดขึ้นน้ำลดตอผุดโหนกแก้มดูใหญ่
อืม อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางทีโหนกแก้มไม่ได้ใหญ่หรอกแต่ว่าน้ำมันลดตอมันเลยผุด
เออ
พอเติมตรงนี้ขึ้นไปแต่งแต้มเติมปุ๊บโหนกแก้มเป็นปกติเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะเพราะนี่ก็คือเทคนิคการเติม
อืม
volume face lift นะครับนะต่อมานะครับนะถ้าบางคนอีกยังไม่อายุมาก
อืม อืม
ไปจัดฟันมา
โอ้นี่แก้มตอบไม่พอนะล่องแก้มมา
เกิดเพราะว่ามันขยับกระดูกไง
ครับใช่
มันก็ดึงโครงสร้างหน้าเข้ามาทำให้ตัวโครงสร้างหน้ามันทรุดลงทำให้ดูโทรม
อืม
นอกจาก Filler จะมาเติมในร่องเรื่องอะไรทั้งหลายเหล่านี้แล้วนี่นะ
อืม
มันก็ยังเอามาปรับโครงสร้างหน้าได้ด้วย
อืมให้มีมิตินะ
จมูก บางทีจมูกแหว่งนิดนึงดั้งหายไปหน่อยนึงเติมปลายหยดน้ำหน่อยนึงแต่งคางขึ้นมานิดนึง
อืม อืม
แก้มแบนไปก็เติมแก้มให้เป็นลูกส้มขึ้นมา
ลูกส้มลูกส้ม อ่า
อะไรเหล่านี้เป็นต้นก็เรียกว่าสามารถแต่งเติมสัดส่วนซึ่งบางคนเนี่ยนะแต่งนิดเดียว
ครับ อืม
มิติของหน้าเปลี่ยนเลย
พูดถึง option ตรงนี้หน่อย
เออ
ตรงนี้นะผู้ชมทางบ้านพอมันมีโหนกหัวคิ้วแล้วเนี่ย
เออ อืม
ส่วนมากจะหายตรงนี้ไปนิดนึง
เออใช่
ไม่ได้เลยมันเป็นเรื่องโหงวเฮ้งกันให้แบบซับมันเนี่ยอยู่มีความมั่นคงมากขึ้น
เออ
อันนี้สำคัญ
แล้วอีกนิดนึงจะเล่าให้ฟัง
ครับ
บางครั้งเนี่ยการฉีดโบท็อกซ์หลายคนจะไม่อยากฉีดไม่อยากฉีดไม่อยากฉีดกลัวอันตรายบอกได้เลยนะครับว่าการฉีดโบท็อกซ์ถ้าอยู่ภายใต้แพทย์ที่มีมาตรฐานแล้วเนี่ยไม่อันตรายแล้วยังป้องกันการสึกหรอของผิวหนังด้วย
อืม ประสบการณ์ อืม อืม
เราคิดดูนะกล้ามเนื้อเนี่ยนะ มันหดแล้วตัวตอนแรกเป็น dynamic wrinkle นะ
อืม
คืออยู่เฉยๆตึงขยับแล้วยับแต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้มันขยับขยับบ่อยๆไอ้ผิวข้างบนที่ขยับอะ ยับด้วย
สึกเลย
แล้วก็เป็นรอยร่องลึกดังนั้นพวกนี้เนี่ยพออายุมากๆเลยนะคลายโบท็อกซ์ปุ๊บยังเป็นร่องอยู่เลย
อืม อืม
บางทีเนี่ยต้องมานั่งแก้ชั้นไขมันนะเติม Filler ดันเข้าไปอีกนะบางคนบอกเอ๊ะทำไมฉันคลายกล้ามเนื้อแล้วร่องยังไม่หาย
อืม อืม
เพราะว่ามันทรุดจนไม่รู้จะทรุดยังไงละ
งั้นต้องดูเป็นเคสเคสไป
ต้องดูเป็นเคสๆไปเอาละนะครับไขมันสูญสลายไปแล้ว
อ่า อืม ครับ
ไขมันเกินก็มี
อ่า
ไขมันเยอะเกินไป
อ่า
แล้วจะเอาออกได้ไหม
เดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่าเรามาดูเรื่องเมดเล่ภาพรวมดีกว่าครับว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นบนใบหน้าเราแก้ไขอะไรกันไปบ้างนะครับแล้ว ผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นแบบไหนเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันแล้วใครอยากส่งรูปมาให้ดีไซน์รูปหน้าแล้วก็ส่งรูปมาให้ดีไซน์ได้เลยครับที่เบอร์ 0818189937 ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ